สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆคนที่เกิดวันอังคารนะคะ นี่จะเป็นคลิปนะคะ ดวงทั่วไปของคุณนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เออ ดูก่อนล่วงหน้าได้เปรียบนะคะ แต่เดือนนี้หมอโบมาช้านิดนึงเนาะ ปกติจะมาต้นเดือนนะคะ พอดีออกคลิปไม่ค่อยทันนะคะ ภารกิจเยอะ อ่า มีข่าวมาแจ้งให้ฟังนะคะ สำหรับใครนะคะที่รอคอย อ่า การลงทะเบียนเรียนไพ่ยิปซีรุ่นที่เจ็ดนะคะ แบบมืออาชีพได้ทำการเปิดแล้วนะคะ ก็คือทักเข้ามาสอบถามได้ที่ ไลน์ นะคะ เออ รายละเอียดตรงใต้คลิปนะคะ ใครที่คุณแบบว่าเข้าไปอยู่ในกลุ่ม ไลน์ นะคะ ที่รอคอยสมัคร อ่า รุ่นที่เจ็ดนะคะ ที่รอคอยในกลุ่มประมาณ สามสี่ เดือนแล้ว <laughs> ก็กรุณาไปอ่านข้อความด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะ อ่า เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อนๆวันอังคารเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อ่ะ คุยไปฟังรอการสับไพ่นะคะ คนที่เกิดวันอังคารเนี่ย เขาบอกว่าจะเป็นคนที่ขยันคล่องแคล่วว่องไวนะคะ มีไหวพริบนะคะ มีแบบ มีไฟ มีแรง อ่า มีความทะเยอทะยานกล้าหาญนะคะ แต่บางครั้งก็จะมุทะลุนิดนึงนะ เออ บางคนจะบอกว่าวันอังคารเจ้าชู้ อันนี้ไม่รู้นะ แล้วแต่บางคนนะหมอบอกว่า แต่ถ้าชาววันอังคารเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า อ่า อ่า keyword keyword แล้วกันเนาะ keyword เนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนฉลาดนะคะ มีความเป็นดาวอังคารเนาะ ฉลาด แล้วก็เป็นคนที่กล้าหาญนะคะ แต่บางครั้งอาจจะเป็นคนที่นักเลงนิดนึงนะคะ แต่ก็เป็นคนที่จริงจังนะ จริงจังจริงใจนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรบ้างจะเกิดขึ้นกับคุณ มีเรื่องราวดีๆอะไรหรือเปล่านะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ ว้าว สองคทาขึ้นมานะคะ The High Priestess ขึ้นมาค่ะ ว้าว สิบเหรียญค่ะ เดี๋ยวขอปรับกล้อง ให้เห็นชัดๆนะคะ โอ้โห The Wheel of Fortune ค่ะ อะไรจะโชคดีขนาดนี้ อ่ะ สิบดาบขึ้นมา สุขภาพไม่โอเคนะ วันอังคารนะคะ คือในเดือนนี้หมอโบเห็นคุณกำลังรอคอยข่าวดี รอคอยการขยับขยายนะคะ มีโอกาสมีทิศทาง แต่ที่แน่ๆนะ คุณมีมีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวข่าวดีมากๆ เรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เข้ามา ข่าวดีกำลังมานะคะ อืม ยินดีด้วย ข่าวดีกำลังมา ส่วนใหญ่ในเดือนนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะไปเกี่ยวข้องกับงานกับความสัมพันธ์ ซะมากนะคะ ซะส่วนใหญ่เนี่ยนะ เดี๋ยวขอดูไพ่เสริมสามใบ โอ้โห สามคทามาสองใบเลยค่ะ I have the energy I need to relive my goal นะคะ อ่ะ ใบที่สองซ้อนมา โอ้โห เก้าถ้วยนะคะ I trust in the flow of life ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเป็นอะไรที่แบบ หลั่งไหลเข้ามาหาคุณ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณอยากแหละ นะคะ ในเดือนนี้ I'm success in all I do สุดยอดมาก โดยเฉพาะการงานทะแยงมุมเลยนะคะ การงานปังมากอะชาวอังคารในเดือนนี้ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เสริมนะคะหมอโบเปิดไพ่เยอะเนาะ Heart Oracle หน่อย Take the lead เบสจักระขึ้นมา Change your focus อ่า เอาล่ะ เพื่อนๆ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ ในเดือนนี้ขึ้นมาเลยนะคะ อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการขยับขยาย หน้าที่การงานการได้รับมอบหมาย หรือบางคนอาจจะไปทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าต่อยอด ขยับขยายเขาเรียกอะไรนะ ผลกำไร หรือบางคนทำธุรกิจครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย คือมีความก้าวหน้านะคะ แต่เหมือนรู้สึกว่า สุขภาพไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะสำหรับบางคนนะนะ สุขภาพอาจจะเป็นแบบเออโรคประจำตัว หรือว่าเออบางคนแบบเพิ่งเจออะไรมานะคะ ก่อนหน้านี้ หรือเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานนี่เองอะนะคะ อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ถูกแทงข้างหลัง หรือว่าถูกใครทำอะไรไม่ดีใส่ลับหลังคุณอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เอาล่ะ เดือนนี้โดดเด่นที่การงานเพื่อนๆวันอังคารนะคะ ใครที่รอคอยงาน มีโอกาสอย่างมากที่จะได้เริ่มต้นงานนะคะ ใครที่รอคอยงานไปสมัครงานหรืออะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะได้ข่าวนะคะ ดังนั้นขยันไว้อย่า give up นะคะ อย่า give up หรือว่าอย่าท้อแท้นะคะ มีโอกาสจะได้งานค่ะ อาจจะมาให้คุณเลือกนะคะ ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีมาทั้งสองทางเลยนะคะ แต่คือมีโอกาสมาแล้วแน่ๆแหละ ต้องคว้าไว้ก่อนนะคะ ส่วนใครนะคะ ใครที่ทำงานแบบ ทำงานประจำนะคะ ใครที่ทำงานประจำอยู่คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับการ ช่วยเหลือหรือว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับงานประจำเกิดขึ้นนะคะ เออ ซึ่งเป็นข่าวดีอาจจะมีการแบบ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเงินเดือนเพิ่มก็ได้นะคะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเปิดนางฟ้านะคะ Creation นะคะ นินิรา เดี๋ยวนะ อ่า ใช้สำหรับนี้นะคะ ใครที่ทำงานประจำบอกไปแล้วมีโอกาสได้การได้รับการขยับขยายหรือว่า อ่า เขาเรียกอะไรอะ การช่วยเหลือ หรือบางคนอาจจะมีการแบบจบโปรเจกต์จบโครงการจบได้ด้วยดีนะคะ จบปุ๊บแล้วเริ่มต้นงานใหม่ทันที เริ่มโปรเจกต์ใหม่ทันที ซึ่ง สิ่งที่คุณทำเนี่ยต้องบอกเลยว่าการเงินมันดีมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรเนี่ยเป็นช่วงที่น้ำขึ้นให้รีบตัก โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินจะดีมากๆเลยนะ ในเดือนนี้ชาววันอังคาร เอาละค่ะ เงินนะคะ เงินเนี่ยต้องบอกว่ามาเต็มที่ บางคนมีเกณฑ์ได้มรดก อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าได้เงินก้อน หรือว่าโชคลาภก็ได้ แต่ต้องระวังการถูกหลอกหรือหักหลัง หรือว่า ผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะ ก็ตรงๆเลยนะ โกหกไม่ได้นะคะ สิบดาบกับสิบเหรียญมาด้วยกันเนี่ย อาจจะเป็นแบบทุกขลาภก็ได้นะคะ ยังไงก็ต้องแบบดูแลสุขภาพของตัวเองดีๆ แต่เงินเนี่ยมีโอกาสได้เงินนะคะ ก่อนหน้านี้น่าจะมีโชคมาแล้ว หรือว่าเงินมาจากทางไกลก็ได้นะคะ อืม เงินมาจากทางไกลก็ได้ น่าจะมีโชคแต่ไม่ ไม่ใช่จากการเสี่ยงหรอกนะคะ ถามว่าก่อนหน้านี้น่าจะมีการเสี่ยงแล้วได้มา แต่ว่า มัน ถามว่ามันมีโชคดีในเรื่องของโอกาสซะมากกว่านะคะ ทำให้มันมีเงินเยอะเข้ามาอย่างเงี้ยนะ โอกาสกำลังเข้ามานะคะ เพื่อนๆ ชาววันอังคารยินดีด้วยมั้งสามใบ สามคทามาสองใบเลย ข่าวดีในเร็ววันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณรอคอยน่าจะเป็นการเงินหรือว่าความสำเร็จบางอย่างในเรื่องของโปรเจกต์โครงการหรือการต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันจะทำให้คุณสมใจนึกแหละ เออ มันจะทำให้คุณสมใจนึกนะคะ อ่า มันมีบางอย่างนะคะ เหมือน คุณกำลัง หมอว่าไม่ได้บอกว่าคุณจะเลือกนะ แต่เหมือนคุณกำลังโฟกัสอะไรบางอย่างอยู่ คุณควรที่จะ use your intuition หรือว่าใช้เซนส์สัมผัส หรือว่าใช้เสียงภายในของตัวเองอะนำทางนะคะ เนี่ย เพราะว่ามันเหมือนคุณกำลังจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สปิริตภายในของคุณ หรือว่าครูบาอาจารย์ของคุณ องค์ครูของคุณกำลังจะนำทางคุณนะคะ ให้โฟกัสไปจุดใดจุดหนึ่ง เหมือนคุณจะได้รับโอกาส ให้คุณจงหยิบยื่นโอกาส เห็นไหม มีแสงออกมา แล้วคุณก็หยิบยื่น ไม่ใช่คุณหยิบยื่น คุณ คุณอ้าแขนรับแสงนั้น เหมือนในรูปเนี้ยนะคะ เหมือนแสงสว่างกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว ดังนั้นคือเปิดใจต้องคิดบวกเยอะๆ อย่าคิดเนกาทีฟนะคะ ดูช่องของหมอโบก็คือ ถ้าคุณดูไปเรื่อยๆ แล้วคุณแบบ เออ เปิดใจรับฟังนะคะ แล้วก็ เลิกเป็นคนที่ negative อะจะมีแต่ชีวิตที่ดีหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเองนะคะ โลกใบนี้ โลกปัจจุบันนี้เราต้องอยู่แบบเป็นสาย spiritual positive นะคะ มันถึงจะอยู่ได้ แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่เราจะต้องตื่นรู้นะคะ ดังนั้นเนี่ย intuition ของคุณกำลังเปิดนะคะ ดังนั้นให้ฟังเสียงกระซิบภายในของตัวเองดีๆ นะ อ่ะ สุขภาพต้องระวังนะคะ อาจจะแบบ เอ่อ บางคนก็ เอ่อ รู้อยู่ว่าตัวเองเป็นอะไรนะคะ ก็ควรที่จะ take care แหละ เออ ช่วงนี้นะ เพราะว่าหมอโบก็ไม่อยากจะเน้นย้ำเรื่องสุขภาพ เพราะว่า อ่า ถ้าคุณป่วยคุณก็ควรที่จะจัดการ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหนักหรือสิ่งที่เคยเป็นอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ ระวังการกลับมาของแบบ อ่า เขาเรียกอะไรนะ อาการที่แบบว่า ถ้ามันหักโหมเกินไปมันอาจจะทรุดได้ ถ้ามีโอกาสรีบเคลียร์นะคะ เออ แต่ถ้าคุณสุขภาพดีแล้วอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะคะ อาจจะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับกระดูกฟันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าโรคประจำตัวของตัวเอง มีโอกาสเดินทางไหมอ่าบางคนมีข่าวในเรื่องของทางไกลต่างประเทศ หรือว่ามีโอกาสเดินทางเข้ามาได้นะคะ ในเดือนนี้ อืม ทางไกลก็ได้นะคะ อ่ะ เจ้าของธุรกิจกิจการเนี่ยดีมากๆบอกไปแล้วนะคะ การเงินมาเต็มที่ การค้าขายใครที่ค้าขายเนี่ยเป็นช่วงที่ขายดีนะคะ น้ำขึ้นให้รีบตักอ่ะ มี มือนะคะ ยื่นโอกาสมาให้คุณนะคะ คุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ คุณจะมีโอกาสที่แบบได้รับมอบหมาย หรือว่าคุณจะได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา ขยับขยายชีวิตของตัวเองนะคะ ให้ไปสู่ไปสู่จุดสูงสุดได้ เพราะเขาเป็น King of Wands มาสนับสนุนนะคะ ดังนั้นอย่างที่บอกนะคะ น้ำขึ้นให้รีบตักนะ อ่า ทีนี้ ความรักล่ะ ความรักเป็นยังไง ขอเปิดไพ่ความรักหน่อยนะคะ อ่ะ มีบางคนนะคะ อาจจะเป็น จักระที่หนึ่งของคุณกำลังเปิดนะคะ จักระที่หนึ่งกำลังเปิด หรือว่าถ้าใครไม่รู้จักจักระนะคะ ก็ควรที่จะแบบเออลองเสิร์ช Google ดูนะ จักระที่หนึ่งคืออะไร จักระที่หนึ่งเป็นจักระแห่งการเอาตัวรอด สัญชาตญาณ six six sense ไม่ใช่ อ่า ลางสังหรณ์ จิต ไม่ใช่ลางสังหรณ์ สัญชาตญาณในการเอาตัวรอด หรือว่า ลางสังหรณ์นั่นแหละนะคะ แล้วจักระที่หนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นแบบว่าเหมือน อ่า ความมั่นคง ความปลอดภัย อย่างเงี้ยนะคะ หรือการที่แบบว่า ครอบครัวก็ได้นะ ไปเกี่ยวข้องกับครอบครัว นะคะ อืม ถ้าถูกเปิดแล้วเนี่ย น่าจะเป็นสิ่งสิ่งนี้มันจะดีขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นสุขภาพเนี่ย ก็ควรที่จะเกี่ยวข้องกับ การที่แบบเออเท้าขาอะไรเงี้ยนะคะ ก็เดินบ้างนะ เดินบ้าง ออกไปเดินบ้าง ถอดรองเท้าเดินพื้นดินบ้างอย่างเงี้ยเนาะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูว่า ความรักเป็นยังไง ขอเปิดสามใบก่อนนะคะ ความรัก confusion นะคะ บางคนจะรู้สึกว่าสับสนกับความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกว่าสับสนนิดนึง แล้วก็ spiritual ขึ้นมา เหมือนใช้เซนส์นะคะของตัวเองนำพาไป บางคน soul searching กำลังทำงานนะคะ อาจจะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง ให้คุณได้พบได้เจอคนทางไกลต่างชาตินะคะกำลังจะเริ่มต้นเข้ามาแล้วเป็นชาวธาตุลมนะคะในเดือนนี้ นะคะ intense relationship กับความสัมพันธ์นะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่แบบมันลึกซึ้งนะคะ มันลึกซึ้งมันผูกพัน มันมีความ intense นะคะ อย่างอธิบายไม่ถูก ไม่รู้ว่าเป็นอะไร นะคะ แล้วบางคนก็มีความสับสน บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยนะคะ หรือความรักที่ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันสับสนก็ได้นะคะ ในช่วงนี้หรือบางคนตรงๆเลยนะคะ จบความสัมพันธ์ เพิ่งจบความสัมพันธ์กับความสัมพันธ์ที่แบบว่า ไม่ชัดเจนมานะคะ หรือว่าเลิกลากันมา แต่ว่าเลิกลาด้วยดีนะ เออ นะ เพื่อเป็นการ move on ไปเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ขอดูว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใบนี้ขอเปิดพระพิฆเนศสามใบนะคะ น้องๆนักศึกษาเป็นช่วงเวลาที่ดีมากในเรื่องของการเรียนนะคะ เนาะคิดอะไรอ่านออกเขียนอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่เข้าใจนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะกระตือรือร้นนะคะ กระตือรือร้นอยากรู้อยากเห็นนะคะ Surrender Dislike คือความสุขกำลังมานะคะ สำหรับเพื่อนๆชาววันอังคารนะคะ ความสุขกำลังมาหาคุณ คุณจะได้พบเจอกับความรัก คุณจะได้พบเจอกับความแบบ ความสำเร็จในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานหน้าที่ หรือว่าเกี่ยวกับการต่างประเทศหรือว่าเกี่ยวกับการเรียนเนี่ยดีมากๆนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าคุณได้อะไรนะคะ อ่าคุณได้เทพธิดานะคะ แห่ง การสร้างสรรค์นะคะ อันนี้จากจีนไม่ใช่จากจีน คุณได้เทพธิดานะคะ แห่งการสร้างสรรค์นูว่านะคะ เป็นเทพธิดา จากเหมือนฝั่งจีนนะคะ เออ เห็นการแต่งตัวเห็นอะไรอย่างนี้เนาะ เป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นสัญญาณนะคะ ถ้าได้ไพ่ใบนี้เป็นสัญญาณ ที่แบบว่ากำลังส่งมาให้คุณนะคะ กำลังเหมือนเทพธิดาองค์นี้กำลังส่งสัญญาณ ให้ใช้วัตถุดิบในชีวิตของคุณเพื่อสร้างบางอย่าง สิ่งที่มีนะคะ สิ่งที่มีแล้วก็เหมือนหมายความว่าบางทีเพื่อค้นหาจุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณ คือบางคนอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าคุณอาจจะมีพรสวรรค์ในเรื่องของการครีเอทีฟทำมันนั้นทำมันนี้คือ adapt ใช้กับบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีในในชีวิตอะเออวัตถุดิบหรือว่าบางคนอาจจะมีพรสวรรค์ในเรื่องของมีของที่ไม่ได้ใช้แล้วเอาออกมาแบบเขาเรียกอะไรนะมาประดิษฐ์มาประดอยหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นแบบว่าเป็นสัญญาณมาบอกในเรื่องของความครีเอทีฟนะคะใช้ช่วงเวลานี้นะคะในเรื่องของการครีเอทีฟหรือว่าสร้างสรรค์นะคะมันจะนำพาคุณให้แบบคิดออกสมองไหลลื่นนะคะเปิดสมองของตัวเองนะคะเปิดใจเปิด your mind mindset ของตัวเองนะคะในเรื่องของการครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์จะเกิดขึ้นการเริ่มต้นโครงการโปรเจกต์ต่างๆนานาอาจจะต้องใช้การครีเอทีฟเข้าไปด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่เทพธิดาแห่งการสร้างสรรค์มาบอกคุณนะคะในช่วงเวลานี้นะ อ่ะ ทีนี้มาดูว่าพระพิฆเนศอยากจะสื่ออะไรถึงคุณนะคะ Creation Creation การสร้างสรรค์บางอย่างอ่ะอันนี้บอกไปแล้วนะคะ พระพิฆเนศก็บอกว่าอ่ะช่วงเวลานี้ dislike ก็คือความสุขนะคะการขยับขยายหรือว่าการเจอทางเลือกที่ดีหรือว่าการแบบ ต่อเติมบางสิ่งบางอย่างให้มันเพิ่มพูนมากขึ้นนะคะแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถความครีเอทีฟของตัวเองนะคะสร้างสรรค์ผลงานสร้างสรรค์เงินนั้นนะคะให้เข้ามาแล้วก็หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ surrender นะคะบางทีอาจจะต้องยอมจำนนกับเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันผลักคุณให้ให้ชนฝาแต่คุณจะอยู่รอดปลอดภัยนะคะแล้วคุณจะแบบว่ามีความสุขได้ในเดือนนี้แล้วก็ในเรื่องของความรักเรียนรู้ที่จะรักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะแล้วก็ เราอาจจะไปเกี่ยวพันไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักบ้างนะคะเพราะว่ามันมันมี energy ของการแบบ intense relationship เข้ามาด้วยนะคะในเดือนนี้ดังนั้นก็ต้องรู้จักที่จะแยกแยะนะคะแล้วก็เรียนรู้ที่จะแบบว่า รักก็รักให้พอดีอะสำหรับคนที่มีคู่มาว่าอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของแบบ สุขภาพของคุณหรือว่าคู่ของคุณหรือว่าการทำงานนะคะส่วนสายโสดเนี่ยแน่นอนอาจจะได้เจอชาวธาตุลมหรือชาย ชาวทางไกลต่างชาติก็ได้นะคะหรือมีคนแอบส่องแอบมองแอบชอบคุณอยู่ก็ได้เนาะโอเคนะคะสำหรับ เดือนมิถุนายนนี้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีกรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณโอกาส ขอบคุณข่าวดีขอบคุณการเงินการเริ่มต้น ที่นำพาซึ่งความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตฉันขอบคุณขอบคุณขอบคุณฉันสำนึกเหลือเกินนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีนะคะอย่าลืมกด subscribe และแชร์ให้หมอโบด้วยนะเลิฟเลิฟค่ะ